You start the show and don't mention
It's okay.
News story of that magnitude.
Because can see from here. สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน มื้อนี้มาใส่กล้องใหม่ตัวใหม่ที่ Wilaiguyลงคลิปไปล่าสุดนี่นะคะ แล้วมื้อนี้ก็ได้อีกมาเพิ่มค่ะทุกคน แฟนเพิ่นก็สั่งมาหลายอย่างมาก Wilaiguyก็บ่แน่ใจว่านี่คืออีหยังนะคะ หลายอย่างจน Wilaiguyบ่รู้ว่าอีหยัง Wilaiguyต้องไปศึกษาค่ะ เพราะเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็สนับสนุน เพิ่นว่าการทำ YouTube ปกติแล้วเพิ่นก็บ่ได้สนับสนุน Wilaiguyนะคะ เพิ่นก็ไปเบิ่งตรงนั้นตรงนี้แหละ เพิ่นว่า เออเนาะ มันก็น่าสิทำรายได้ได้ประมาณนี้ ก็เลย เออ ข้อยก็อยากจะให้เจ้าน่ะใส่อุปกรณ์นั่นอุปกรณ์นี่หลายๆอย่าง มันเผื่อมันคลิปออกมา มันจะได้ออกมาดี มื้อนี้ Wilaiguyก็เลยจะมารีวิวเพิ่มนะคะ จะมาบ่แม่นประมาณรีวิวดอก มาให้เบิ่งว่า Wilaiguyได้อีหยังแหน่ค่ะทุกคน เนี่ยมาเบิ่งกันค่ะ สอนนำด่านำค่ะทุกคน สอนในการทำคลิปนำ สอนนำด่านำ แต่ในกล้องตรงนั้นก็คือจั่งบ่ขึ้น แต่ตรงนี้ขึ้นนะคะ ในโทรศัพท์ Wilaiguy Wilaiguyก็งงคือกันว่าเป็นหยัง วิธีการใช้ Wilaiguyก็ต้องไปศึกษาเพิ่มอีกค่ะ มันจะยุ่งยากแน่เนาะ เทคโนโลยีแบบนี้นี่ Wilaiguyจะบ่ค่อยรู้เรื่อง แต่การที่ว่าไปศึกษาก็ต้องมีการใช้ไปนำค่ะ ถึงจะรู้ แต่คันสมมุติว่าไปเบิ่งซื่อๆ โดยที่เฮาบ่ได้ใช้ไปนำ มันก็จะงงๆแหน่จั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คนสอนก็ด่าไปนำค่ะ แต่ว่าเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่มักศึกษาอีหยังจั่งซี้นะ Wilaiguyก็ศึกษาอยู่ แต่ Wilaiguyเหนื่อยจากการทำงานหลาย Wilaiguyก็บ่ได้ที่สิไปนั่งเบิ่งตลอด แต่การที่ว่า Wilaiguyที่บ่นั่งเบิ่ง เพราะว่า Wilaiguyอยากสิมีอุปกรณ์แล้วก็มาศึกษาพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ มันก็มีอยู่อุปกรณ์ แต่ว่า Wilaiguyอยากมีเวลาว่างแล้วก็ศึกษาอีหลี เพราะว่า Wilaiguyทำงานหนักมา 2 มื้อ 3 มื้อ อาทิตย์นี้ Wilaiguyก็ทำงาน อาทิตย์ที่แล้วนะคะ บ่แม่นอาทิตย์นี้ อาทิตย์ที่แล้ว Wilaiguyทำงาน 6 มื้อแล้ว ภายใน 6 มื้อนี่ก็หนักมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เข้าเรื่องกันเลย สิ่งที่ Wilaiguyได้นะคะ มื้อนี้ก็คือนี่ค่ะ เป็นโดรนนะคะทุกคน บอกถืกบ่ เป็นโดรนค่ะ นี่ค่ะทุกคน สั่งมาสิบอกล่วงหน้าก่อนว่าของที่สั่งมา Wilaiguyจะบ่ได้สั่งซื้อมาเทื่อเดียวนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่า โอ้ เป็นหยังเฮาต้องลงทุนขนาดนี้ แล้วก็ซื้อหลายๆอย่าง เดือนหน้า Wilaiguyก็ได้บอกเว้าสู่กันฟังแล้วเนาะว่าเดือนหน้า Wilaiguyจะไปเมืองไทย Wilaiguyก็อยากซื้ออุปกรณ์ที่เป็นแบบนี้ ที่จริงก็บ่ได้อยากสิได้ 100% ดอก แต่ว่าก็เพื่อคลิปออกมาแล้วไปถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวมันออกมาได้ดี ก็เลยอยากสิสั่งมา แล้วเพื่อเฮาจะเฮ็ดไปได้เรื่อยๆจั่งซี้นะคะ แต่อุปกรณ์นี่ก็สามารถถ่ายสูงๆได้เนาะ นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ย้านพังค่ะ แต่ละอย่างนี่ ของแพงขนาด ไอ้คนยืนเบิ่งนี่ก็ คนผู้สนับสนุนนี่ก็จะเป็นแบบ จ้อง เจ้าอันนั้นเจ้าอันนี้ หูย สอนไปนำด่าไปนำค่ะ แฟนไผเป็นจั่งใดแบบนี้เนี่ยค่ะ ทุกอย่างค่ะทุกคน สอนนำแบบด่าไปพร้อมประมาณนั้นนะ คันว่าเรื่องขับรถก็คือกันค่ะ นี่เพิ่นก็สั่งเป็นแบบไมค์แบบหยัง เดี๋ยว Wilaiguyสิให้เบิ่งนะคะ เป็นแบบคือสามารถใช้กันสองคนได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือเฮาออกกันนะคะ ช่วยกันค่ะ ออกคนละครึ่งค่ะทุกคน นี่ ปื๊ด อุปกรณ์นะคะ สวยหรูหมาเห่าเลยนะคะทุกคน นู่นเพิ่นเว้า บ่เคยได้ของแบบนี้เนาะ นี่แหละคือครั้งแรก คันแฟนเพิ่นสนับสนุนเฮา โอเค เฮาก็ได้อุปกรณ์นู่นนี่นั่นสารพัดอย่าง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่สนับสนุน เฮาก็ใช้โทรศัพท์คือเก่าค่ะ แต่เว้าถึงว่ากล้องที่ Wilaiguy ใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นกล้องของ DJI Osmo Pocket 3 นะคะทุกคน ลองเบิ่งว่ากล้องเพิ่นจะชัดเจนแบบใด แล้วเฮาสามารถไปติดไว้ตรงใดก็ได้ ในการทำคลิปกินหรือหลายๆ อย่างเนาะค่ะ นั่นแหละ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ที่ Wilaiguy สิเปิดมาเบิ่งก็คือนี่ค่ะ จักอีหยังดอกค่ะ งงๆ แน่ เดี๋ยวให้แฟนเพิ่นศึกษาไป เว้าอีหลีว่าอุปกรณ์อันนี้จะเป็นสาย คือคล้ายสายชาร์จนะคะ ของพวกนี้เป็นของที่มีราคาแน่ เว้าตรงๆ ว่า Wilaiguy ค่อยๆ จับ ค่อยๆ หยังค่ะทุกคน ย้านมันพัง นั่นแหละคือตัวปัญหาคือที่เฮาสิใช้ บ่แม่นดอก ย้านพังแล้วก็ไอ้คนอันนี้ก็ด่าไปนำแบบนั้นนะ <laughs> โอ้ย มื้อนี้เป็นวันหยุดของ Wilaiguy ค่ะ นึกว่าแต่จะได้หยุด 2 มื้อ ที่ได้ก็มื้ออื่นก็ไปทำงานอีก ก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวก็จะได้หยุดยาวแล้ว เดือนหน้าก็จะได้กลับไทยนั่นแหละ นี่ก็คือชิ้นแรกค่ะ ชิ้นแรกผ่านไปนะคะ จะเป็นสายอิหยังดอกนี่สองชิ้น อุปกรณ์ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรีโมทค่ะ ดูแล้วน่าจะเป็นรีโมท อุปกรณ์แบบนี้นี่ บ่ค่อย ที่จริงแล้วนะ บ่ค่อยอยากอันนี้ปานใดดอกค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นรีโมทหน้าจอแบบนี้นะคะ นี่ โอ้ อันนี้จะอยู่ที่ราคารวมอุปกรณ์ทั้งหมดก็อยู่ที่ราคา น่าจะ 50,000 กว่าบาทนะคะ เพราะว่าเราจ่ายเป็นเดือนเนาะเราจ่ายเป็นปีแบบนั้นอะ เฮาบ่ได้มาจ่ายเทื่อเดียว มันก็จะแพงแน่ อุปกรณ์ ขอแกะถุงขาดแล้วก็ถืกได้อีกด้วยนี่จะอีหยังดอก นี่แหละวางไว้นี่ก่อน ชิ้นที่3นะคะก็จะเป็น แต่กับเพิ่นก็มีกระโปรงกระเป๋ามาให้อย่างดีเนาะค่ะ นี่ อันนี้คือชิ้นที่3ค่ะ บ่ทันได้ศึกษาบ่ทันได้รู้ดอกค่ะว่าคืออีหยังนะคะใครดูก็คงจะรู้เนาะบางคนที่เขามีสินะ ชิ้นต่อไปชิ้นที่4นะคะ มีอยู่4ชิ้นค่ะทุกคนอ่ะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน อ๋อเป็นเล็กๆค่ะทุกคนโอ้แต่ราคานี่แบบสูงนะคะ ราคาก็สูงอยู่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ น้อยๆไม่ใหญ่ เป็นเล็กๆแบบนี้ เบิ่ง นั่นแหละค่ะก็มีซ้ำนี่ค่ะ You see this?
Small.
Really small.
Yeah. They are very small.
บินเทอนึงพังถิ่มก็คือสี
Look, you just ripped that whole bag.
กำลัง <laughs> I just say to at video I say I rip the bag you gonna complain me.
Uh-huh.
ถุงซื่อๆก็จมเนาะกำลังเว้าอยู่บางหันว่าเดี๋ยวก็ถึกด่าได้นี่ก็ถุงขาด โอ้ยถุงซื่อๆก็จมเนาะคนเฮานี่ เขาก็มีกระเป๋ามีหยังให้จังสี่ก็ยังเนาะมันไม่เป็นไรหรอกค่ะทุกคน เพิ่นก็ได้ อ้าว เดี๋ยวมาดูกัน ว่าอันนี้คืออะไรนะคะ แกะยากยาก โอ้ โอ้ อันนี้คือกล้องค่ะทุกคน กล้อง Osmo Action 5 ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจั่งสิมารีวิวนะคะ มื้อนี้รีวิวแค่โดรนแค่นั้นพอเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิว DJI Osmo Action 5 ค่ะ Pro นะคะ อันนี้จะเขาบอกว่าจะกันน้ำ waterproof this one อือฮะนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเปิดกล่องของโดรนแล้วก็กล่องของกล่องถ่ายรูปส่ำนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย